ยอดการสั่งซื้อวัคซีนโควิด-19 ล่วงหน้าที่สูงกว่า 7,000 ล้านโดส สะท้อนให้เห็นถึงความต้องการวัคซีนทั่วโลกได้เป็นอย่างดี แม้ว่าผู้ผลิตหลายเจ้าจะยังคงต้องตอบคำถามเกี่ยวกับความปลอดภัยและประสิทธิภาพในการสร้างภูมิคุ้มกัน
วัคซีนของบริษัท แอสตราเซเนกา ที่พัฒนาร่วมกับมหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดมียอดสั่งซื้อล่วงหน้ามากที่สุดไม่ต่ำกว่า 2,900 ล้านโดสแล้วนะครับ ในจำนวนนี้เป็นของอินเดียมากถึง 1,000 ล้านโดส รองลงมาเป็นของโครงการโควัคสหภาพยุโรปและสหรัฐเจ้าละ 300 ล้านโดสครับ วัคซีนตัวนี้เป็นชนิด viral vector หรือการฝากสารพันธุกรรมบางส่วนของเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ไว้กับเชื้อไข้หวัดของลิงชิมแปนซี หรือชิมแปนซีอะดีโนไวรัสและฉีดเข้ามาในร่างกายของเราเพื่อกระตุ้นภูมิคุ้มกันนะครับสาเหตุที่ทำให้วัคซีนตัวนี้ได้รับความนิยมจากหลายประเทศเนื่องจากมีราคาถูกตกโดสละ 3-4 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 90-120 บาทเท่านั้น นอกจากนี้ยังสามารถเก็บรักษาไว้ในตู้แช่อุณหภูมิมาตรฐาน 2-8 องศาเซลเซียส เอื้อต่อการขนส่งไปยังประเทศปลายทางด้วยครับ ขณะที่วัคซีนของบริษัทไฟเซอร์ที่พัฒนาร่วมกับบริษัท BioNTech ของเยอรมนีและวัคซีนของบริษัทโมเดอร์นาใช้เทคโนโลยีใหม่อย่าง mRNA ต่างจากผู้พัฒนาเจ้าอื่นนะครับแต่ mRNA ก็มีข้อเสียคือถูกทำลายได้ง่ายในธรรมชาติ จึงต้องหุ้มด้วยถุงไขมันหรือ lipid nanoparticle เพื่อความปลอดภัยจนกว่าจะฉีดเข้าไปในร่างกายของมนุษย์ โดยเจ้าถุงไขมันนี้เป็นนวัตกรรมเฉพาะตัวของผู้พัฒนาแต่ละเจ้านะครับทำให้ความคงทนไม่เท่ากัน นี่เป็นสาเหตุว่าทำไมวัคซีนทั้งสองตัวเป็นวัคซีนชนิดเดียวกันก็จริง แต่ต้องเก็บรักษาในอุณหภูมิที่แตกต่างกัน อย่างวัคซีนของไฟเซอร์ต้องเก็บรักษาในอุณหภูมิเย็นจัดถึงติดลบ 70 องศาเซลเซียส ขณะที่วัคซีนของโมเดอร์นาสามารถเก็บรักษาในอุณหภูมิติดลบ 25 ถึงติดลบ 15 องศาเซลเซียส ใกล้เคียงกับอุณหภูมิของตู้แช่แข็งตามปกติ และประเด็นเรื่องอุณหภูมิในการเก็บรักษาก็เป็นปัจจัยสำคัญส่วนหนึ่งที่มีผลต่อการตัดสินใจสั่งซื้อวัคซีนด้วยครับ
ประเทศที่สั่งซื้อวัคซีนล่วงหน้ามากที่สุดคืออินเดีย 2,200 ล้านโดส รองลงมาคือสหภาพยุโรป สหรัฐ และโครงการโควัคส์ แม้ตัวเลขสั่งซื้อของอินเดียและสหรัฐดูเหมือนจะเยอะ แต่เมื่อเปรียบเทียบกับจำนวนประชากรแล้วยังสู้หลายประเทศไม่ได้ ข้อมูลจากสำนักข่าวบลูมเบิร์กชี้ให้เห็นว่าแคนาดา อังกฤษ และออสเตรเลีย เป็นประเทศที่สั่งซื้อวัคซีนเกินจำนวนประชากร 3 อันดับแรกของโลก โดยแคนาดาสั่งซื้อวัคซีนจากผู้พัฒนา 6 เจ้ามากถึง 266 ล้านโดส ครอบคลุม410%ของประชากรทั้งประเทศ วัคซีนที่แคนาดาสั่งซื้อสูงกว่าจำนวนประชากรหลายเท่าตัว เนื่องจากแคนาดามีประชากรเพียง 38 ล้านคนเท่านั้น ขณะที่ญี่ปุ่นสั่งซื้อวัคซีน 290 ล้านโดส ครอบคลุม120%ของประชากร ส่วนเกาหลีใต้สั่งซื้อวัคซีน 64 ล้านโดส ครอบคลุม71%ของประชากร ส่วนที่เหลือจะรับวัคซีนผ่านทางโครงการโควัคส์ ขณะที่ไทยสั่งซื้อวัคซีน 26 ล้านโดสจากบริษัทแอสตราเซเนกาครอบคลุม20%ของประชากร สูงเป็นอันดับที่ 3 ของอาเซียน รองจากอินโดนีเซียและมาเลเซีย การกว้านซื้อวัคซีนของประเทศรายได้สูงทำให้เกิดความกังวลว่าประเทศรายได้ต่ำอาจถูกทิ้งไว้ข้างหลังในวิกฤตการระบาดของโควิด-19 The People's Vaccine Alliance เผยแพร่ผลการศึกษาเกี่ยวกับผลกระทบจากการกว้านซื้อวัคซีนของประเทศรายได้สูง ซึ่งชี้ให้เห็นว่าประชากรในประเทศรายได้ต่ำอย่างน้อย 67 ประเทศ จะมีโอกาสเข้าถึงวัคซีนเพียง10%เท่านั้น ขณะที่ประเทศรายได้สูงซึ่งมีสัดส่วนประชากรคิดเป็น14%ของประชากรโลก กลับถือครองวัคซีนไว้มากถึง53%แม้บริษัทแอสตราเซเนกาจะรับปากว่าจะส่งมอบวัคซีน64%ของวัคซีนที่ผลิตได้ไปให้ประเทศรายได้ต่ำในราคาทุน แต่ผลการศึกษาชิ้นนี้ตั้งข้อสังเกตว่าวัคซีนจำนวนนี้ของบริษัทแอสตราเซเนกาอาจเข้าถึงเพียง18%ของประชากรโลกเท่านั้น การศึกษาในครั้งนี้ยิ่งตอกย้ำว่าบริษัทผู้พัฒนาเพียงเจ้าเดียวไม่สามารถแจกจ่ายวัคซีนให้เพียงพอกับคนทั้งโลกได้ และการถ่ายทอดเทคโนโลยีการพัฒนาวัคซีนโดยเร็วจึงเป็นอีกแนวทางหนึ่งที่จะช่วยแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำ แบบจำลองของมหาวิทยาลัยดุกในสหรัฐประเมินว่ากว่าจะให้วัคซีนครอบคลุมประชากรทั่วโลกอาจต้องใช้เวลานานประมาณ 3-4 ปี ขณะที่องค์การอนามัยโลกเตือนว่าวัคซีนไม่ใช่ยาวิเศษที่จะจบปัญหาได้ทั้งหมด ดังนั้นมาตรการรับมือด้านสุขอนามัยยังคงเป็นเรื่องสำคัญที่เราจะต้องปฏิบัติตามกันต่อไป พงศธร สุขพงศ์ ข่าวเจาะย่อโลก Thai PBS รายงาน